สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต๊อกสุปกรณ์กิจสุวรรณครับ
ผมนายเดอะคอมเมเดี้ยนครับ
หนูเข้าฟ่างเดอะคอมเมเดี้ยนค่ะ
ผมตีดอกสะเดาครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
ตลกตลาดแตก
รายการที่จะสร้างความสนุกสนานเฮฮาจากตลาดส่งตรงถึงทีวีบ้านของท่าน
ครับแล้วเราจะตามล่าหาของกินนะครับของอร่อยอร่อยทุกพื้นที่ของเมืองไทยเลย
ค่ะในเกมการแข่งขันนะคะชิงแชมป์ตลกตลาดแตกค่ะที่ต้องพิชิตภารกิจนะคะในการแข่งขันทำอาหารในเมนูจานเด็ดค่ะ
ครับผมแล้วก็เคล็ดไม่ลับอีกมากมายนะครับในการทำอาหารและการถนอมอาหารที่ท่านรู้แล้วและยังไม่รู้ในรายการตลกตลาดแตก
ทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะครับเวลา 17:20 น.ถึง 17:55 น.และตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
ยิ่งเจริญ
วัดพระศรีมหาธาตุเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินหลักกิโลเมตรที่ 18 ตำบลอนุสาวรีย์อำเภอบางเขนกรุงเทพมหานครวัดพระศรีมหาธาตุสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมทั้งกิ่งพระศรีมหาโพธิ์และดินจากสังเวชนียสถานมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้และได้มีการเปลี่ยนชื่อจากเดิมจากวัดประชาธิปไตยมาเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ตลกตลาดแตก
หลงรักประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ตลกตลาดแตก โอ้ยมาลุยกัน
ของเขาสะอาดนะเนี่ย
ตลาดที่เนี่ยมีกี่แผง
กี่แผงพี่
ฮะโอ้โห
2,000 กว่าแผงครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
ครับผม
แหมข้อมูลเขาปึกจริงๆ
และเมื่อก่อนเนี่ยตลาดนี้เขาไม่เรียกว่าตลาดยิ่งเจริญนะครับ
โอ้เรียกว่าอะไรครับพี่
เขาเรียกตลาดขี้เถ้าครับ
เรียกตลาดแล้ว โอ้โหจริงไหมฮะ
อ๋อตลาดขี้เถ้า
ถูกต้องครับ
อ๋อ
นี่แม่ค้าผงักหน้าเลยว่าใช่
ใช่
ใช่ชัวร์เลย
ถ้ารู้ขนาดตลาดขี้เถ้านี่ต้องรู้แล้วว่าตลาดนี่ตั้งมากี่ปีแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่ารู้ที่มาของตลาดไหม
ที่มาของตลาด
นายรู้ไหม
ผมรู้เลย
ที่มาของตลาด
ก็นั่งรถ34มาใช่มา34ก็มารถ 39
ผ่าน
หลัก34ก็รังสิตสนามหลวง
จากน้ำ
ครับผม
โอ้โหหัวลำโพง
จะบ้าเหรอพี่นายเขาหมายถึงที่มาตลาดนี้
ที่มาตลาดนี้
รู้ไหม เขาว่าที่มาตลาดนี้เพราะว่า
ที่มาตลาดนี้เพราะว่าตลาดอื่นเขาปิดหนูเลยมาตลาดนี้
โอ้โห
ตลกทั้งคู่
โดนแม่ค้ายำแน่เลย
ที่มาตลาดนี้นะเริ่มจากนี่เลยครับคุณแม่สุวพีธรรมวัฒนะก่อตั้งตลาดนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2498
โอ้โห
โอ้โห
เกือบ60ปีครับ
สุดยอดอ่ะ
ขอนิดนึงค่ะ
อะไร
หน้าตามันแปลกๆ
ขาด2 ปีเท่านั้นนะครับ
เรียกผักอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะป้า ดอกผักปังค่ะคุณผู้ชม
โอ
ดอกผักปัง้นะครับมีประโยชน์นะ
เขาไปทำอะไรคะพี่ต๊อกอันนี้
อันนี้ไปแกงได้ครับผมแกงอ่อมไปทำอาหารอีสาน
แต่จริงๆเขาบอกกินดิบๆก็ได้นะคะพี่นาย
โอ้ กินได้เหรอ
จิ้มน้ำพริกได้ครับได้ครับมีคลอโรฟิลนะ
ได้ ใช่กินแล้วหน้าเด็ก
มันจะมียืดยืดเห็นไหม ยืดเดี๋ยวยืดตัว
โอเคป่ะ
<laughs> กินแล้วยืดมา
ผักมันยืดโอ้ยนี่ถ้ากินแล้วขมเลย
มันยืด
ได้อะไรอ่ะ
มะระ
มาละ
มาละอะไรขม
ก็มะระขมไหมเหรอ
วันนี้มะละกอ
นี่พูดถึงตลาดนี้นะนอกจากคุณแม่สุวพีเนี่ยนะพอเขาเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งมาแล้วนะพี่ต๊อก
ครับ
ต่อมาเนี่ยนะครับ บุตรชายคนเล็กนะครับคือคุณปริญญาธรรมวัฒนะเนี่ยนะครับทำการตลาดทำทุกอย่างทำแผนการตลาดจนประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ ได้มาสานต่อแล้วก็ตลาดเนี่ยเรียกว่าเป็นตลาดที่สะอาดแล้วก็แม่ค้าแม่ขายนี่แม่ค้าอุ้ยสวยมากเลยแม่ค้า
เฮ้ยโอ้
โอ้โห
อยากจะมาตลาดนี้ทุกวัน
โอ้โหช้างเผือก
มะนาวไหมคะ
อะไรนะคะ
มะนาวไหมคะน้ำเยอะนะคะเต้นด้วยค่ะ
อ้าว แล้วดูมาถามมะนาวไหมคะขายเองไม่รู้หรือว่ามะนาวไหมคะ
แม่ค้าเขาต้องเรียกอย่างนี้
หมายถึงว่าจะรับมะนาวไหมคะ
เอาคงมากรูดมั้งครับ
เอาแม่ค้าโอ้โหสวย
ขายไง
ขาย
ด้วย
อันนี้
ยังไง
โอ้โห
นี่ค่ะตามป้ายค่ะไม่คดโกงค่ะ
โอ้โห
10 ลูก25
25 ลูก 10 บาท ถูกมากเลยนะพี่นาย
10 ลูก 25 ค่ะ
10 ลูก 25ครับผม
เดี๋ยวแม่ค้าครับเดี๋ยว
ว่าแล้วทำไมมันถูกจัง
อะไร
เดี๋ยวเขาถาม
มะนาวนี่ มีน้ำไหมเนี่ย
มีน้ำไหมคะ
ครับผม
มีน้ำไหมฮะเฮ
น้ำเยอะพอไหม้คะ
ย โอ้โห ไม่เบาเนี่ยอย่างเงี้ย
น้ำเยอะจริงด้วย
ไม่ธรรมดา
แหม
มา
เล่นกับใครคะเล่นกับแม่ค้าเหรอคะเนี่ย
แม่ ผมแย่เล่นนิดเดียวเอง
อ้าว
นี่ค่ะช่วงนี้ฝนตกเอาตะไคร้ไปปักไหมคะ
ครับ
โอ้ปาก
โอ
โอ้อย่าเลยค้
แล้วปาก
ย
รับนี่ถ้ารุ่นนี้เป็นปากฟ้าผ่าเลยครับ
น้ำท่วมครับผม
อ๋อยังมีอีกอย่างค่ะนี่
โอ้
อะไรจ๊ะ
อะไรฮะ
ค่ะหมากค่ะ
เอาให้ใครอ่ะ
โอ้ยครับ
ดูเหมาะค่ะ
นี่เลยอ่ะ
โอ้โหแล้วเลือกคนให้ซะด้วย
โอ้โห
นี่ผมยังไม่ฉลาดถึงขนาดนั้นนะครับ
ลูกละบาทเองถูกมากค่ะเหมาเลยไหมคะ
เหรอ
โอ้ดีเลยพี่ตี
อะไร
พี่ตีเอาไปส่งนอกไปส่งไต้หวัน
ดีเลย รถผมกำลังเสียผมจะไปใส่
เอาไปใส่ได้เหรอ
โอ้โหนั่นมันต่อมลูกหมาก
ลูกหมาก
ลูกหมากเดี๋ยว นี่ไม่ใช่แม่ค้านี่ฮะ
คะ
เห็นยิ้มแบบนี้มันน้องแก้มบุ๋มเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอพี่
น้องแก้มบุ๋มนี่แขกรับเชิญดาราพิเศษของเราวันนี้
เฮ้ย น้องแก้มบุ๋ม
จะดีใจเลยขนาดนั้น
ไม่เคยเจอดารา
โอ้โห ไม่เคยเจอ
นี่แก้มผม
ครับเบอร์ดี้
นี่แก้มตอบ
โอ้
นี่น้องแก้มผมไอ้ตัวจริงๆด้วยอ่ะ
ด้วยจริงนะครับ
ตัวเป็นๆค่ะ
เอางี้ว่ะ
เดี๋ยวต้องพาไปพากินอาหารทีเด็ดที่นี่นะ
ก็คือยังไงก็แล้วแต่นะในเมื่อเจอหญิงสาวสวยนะผมเป็นโรคที่อดไม่ได้ต้องพาไปเลี้ยง
ค่ะ
อ๋อ
พี่จะชวนไปกินปลาไปไหมจ๊ะ
ปลาอะไรคะ
ไม่
กินปลานี่แหละ
พี่ดีกว่าปลากินได้แล้วไปกินเต่าดีกว่าเคยกินเต่าไหม
เต่าอะไรคะ
ใครจะกินกับพี่เนี่ยเต่า
เอาเต่าอร่อย
พี่ต๊อกคนบ้าอะไรเขากินเต่า
เอาก็เมนูของเราวันนี้ที่จะพาไปกินเนี่ย
กินปลากับพี่ดีกว่า
กินเต่าเนี่ยนะ
เอาทั้งปลาทั้งเต่าเมนูเดียวกันครับ
เมนูอะไร
ปลากิมไข่เต่า
อ๋อ
เฮ้ย
ได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพมาแล้วนะ
ค่ะ
ไปไหม
ไปเลยค่ะ
อ้าวงั้นฉุดเลย
ออกทางไหนได้ออกทางไหน
ฉุดเลยฉุดเลย
ชนเลยปีเลยไหมคะ
โอ้โห
เอาทางนู้นเอาทางนู้น
ทางนู้นดีกว่าพี่มา
ออกทางนู้นทางนู้นไปเดี๋ยวพี่ไปประคองเองน้อง
โอเค
ไม่ต้อง เขาเดินเองได้โอ้โหนี่ก็
ไปร้านปลากิมไข่เต่าเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ตีนำเขารู้
ระวังลื่นระวังลื่นถอย
ตรงไหน
ระวังลื่นระวังลื่น
ไปถอยไปถอยไป
โอ้โหนี่
ระวังลื่น
ร้านก็อยู่ตรงนี้เป็นร้านที่ขายปลากิมไข่เต่าที่มีชื่อเสียงที่สุดในนี้
ความลื่นนะ
ปลากิ
โอ้โห
ได้รับรางวัลมาแล้วด้วย
มไข่เต่า
จริงเหรอพี่
เค็มหวานรสชาติกลมกล่อม
ไม่โกหกครับนี่
เฮ้ย
รางวัลพระราชทานจาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไหว้ครับไหว้ไหว้
โอ้ โหว่าที่เจ้าของตลาดฮะ
ใครอะครับพี่ใคร
ที่เขาขายผักอยู่แห่งนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับบวบ
อ๋อ
อันนี้พี่ตีอย่ายุ่งนะห้ามยุ่งเลยนะอันนี้
เราอย่าอยู่ใกล้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะกระเด็น
ทำไมครับ
เพราะมันจะโดนผัก
อ๋อผักกระเด็นนะฮะ
ไปดีกว่า
แหมผักกระเด็นผักกระเด็น
เดี๋ยวเราโดนผัก
มีมาดันด้วย
ปลากิมไข่เต่าคือไอ้กลมๆอัน
พี่
โอ้ยนี่มีฮะนี่รู้อย่างไหมฮะ
เล็กนี้ใช่ไหม
อันนี้อะไรครับ
ลิ้นฟ้าครับผม
ใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องฮะ
นี่
โอ้โห
ลิ้นฮะ
อัศนีตามหาอยู่
อะไรฮะ
ฟักทอง
ฟักทอง
เก่ามาก
อ้าวถึงแล้วนี่
นี่ ใกล้ถึงแล้วครับ
ถึงหรือยังครับ
ใกล้ถึงแล้วนี่โอ้โหผักกาดนี่ขาวหน้าเอาไปผัดน้ำปลาเฮ้ยต้องกระหล่ำปีผัดน้ำปลาสิ
โอ้โห เอาแล้วนี่คู่แข่งกับแก้มบุ๋มเนี่ยฮะ
ใช่
ไปฮะ
อ๋อใช่ไข่มะนาว
ผม
แต่นี่มะนาวตัวผู้ฮะ
เหมือนกัน
นะนั่นไงพี่เขาเลยขาย
มะนาวผู้ชายขาย
นี่และตลาดนี้เนี่ยมันแบบว่าพูดง่ายๆนะว่าไม่ได้ธรรมดานะก่อตั้งกันมาเรียกว่าเป็นเรียกว่าครึ่งทศวรรษเลยดีกว่า
จริงเหรอพี่นี่กี่ปีนี่พี่ก่อตั้งมันอ่ะ
โอ้โห นี่เชื้อรากินได้
5 ปี
อันนี้อะไรนะ
เห็ด
เห็ดครับผม
เห็ด
ถือว่าเป็นเชื้อราชั้นสูงครับ
จริงป่ะ
กินจริงครับ
กินได้
มาจากยีนเดียวกันฮะ
นี่ตลาดนี้บอกตรงนะอีก2
กินได้ครับ
ปีก็ถ้าเกิดเป็นคนก็แซยิดเลยอ่ะ
60
ก็พอกับอายุพี่ตีเลย
นี่ พี่ตีบอกว่านี่58 ปีแล้วเหรอพี่
58 ปีสำหรับตลาดนี้แล้วครับเชิญน้องแก้มบุ๋มแล้วปกติจ่ายตลาดเองไหมครับน้องแก้มบุ๋ม
หน้าหมู่บ้านค่ะตลาดหน้าหมู่บ้านค่ะ
เคยทำกับข้าวเองไหม
เคยค่ะ
ทองตบ
โอ้ยทอง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยจะมาตบทองอะไรแถวนี้
ทองครับทอง
ทองหยอดอ๋อทองหยอด
ทองหยอด
ใจหายใจคว่ำหมด
โอ้โห
เดี๋ยวพวกเราตกใจป้าตกใจด้วย
เมนูที่ทำนี่คือเมนูอะไรคะที่แบบเป็นเมนูทีเด็ดอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ที่ชอบ
เลื่อยเปื่อยนะจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่า
เมนูเลื่อยเปื่อย
ต้มยำก็ทำได้
เนื้อเปื่อย
เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำได้แล้วรสชาติเป็นไงคะ
ชอบ
รสชาติก็อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างแล้วแต่วันค่ะแล้วแต่อารมณ์
แต่เป็นคนชอบทำอาหารใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
คนข้างบ้านผมนี่กินปลาทูตายนะ
ดีแล้ว
อ้าว
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
ก็บ้านคุณกินปลาทูเป็นเหรอเขากินปลาทูตายกันทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ
ใครก็กินเป็น
มีเมืองจีนกินเป็น
อะไร
ใช่ กินเป็น
ฮะ
เขาทอดปลาทูเขาทอดตัวเป็น
ขอโทษนะครับอนุญาตนิดนึงปลาทูอะไรนะครับ เป็นไงครับปลาทูนา
นี่เหรอคะ
ปลาทูนาปลาทูนา งงฮะ นี่ เป็นไงมุกนี้ต้องไปบวกลบคูณหารอีกที
เดี๋ยวเจอ ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผมและนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราตามหานะครับ ร้านปลากิมของแม่ประทุมครับผม ซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพในการแข่งขันนะครับ Thai Food International Contest ในปี 2544 ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาดูนี่ครับหลักฐานครับนี่ยืนยันเลยครับ
นี่คือถ้วยที่ได้รางวัลมาพี่
โล่
รางวัล
โอ้โห
แล้วคนไหนแม่ประทุมครับผม
คุณแม่อยู่ในรูปค่ะ
อ๋อคุณแม่ไม่ได้มา
คุณแม่ไม่ได้มาแต่คุณค่ะ
นี่ครับคุณแม่ครับนี่
แม่ประทุมนะ
ไม่ใช่นี่
นะฮะแก้มบุ๋มครับ
นี่ครับสวัสดีคุณแม่ก่อนครับสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
แล้วขายที่นี่กี่ปีแล้วครับผม
ที่นี่เพิ่งจะมาเริ่มขายแต่จริง ๆ แล้วคุณแม่ขายขนมมาประมาณ 30 กว่าปีแล้ว
ผมว่าเรามาคุยกันข้างในดีกว่า
จริงค่ะ
ขายมา 30 กว่าปีแล้วครับ
ค่ะ ขายอยู่ที่ลพบุรีค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะขายขนมทุกอย่างเลยทำขนมแต่ว่าตอนที่เราได้รางวัลเนี่ยเราส่งปลากิมไข่เต่าเข้าประกวดอย่างเดียวค่ะ มีคนเข้าประกวดประมาณ 50 กว่าคนนะคะค่ะ แต่ว่าเอาแค่คนเดียว
เอาแค่คน
เอาที่หนึ่งคนเดียว
ที่ได้รับรางวัลมาเนี่ยมีเคล็ดลับความอร่อยอะไรครับ
ของเราเนี่ยกะทิเราจะใหม่สด แล้วก็ความเข้มข้นและน้ำตาลน่ะที่สำคัญคือน้ำตาลเราจะต้องเลือกอย่างดีเลย
อ๋อคือน้ำตาลต้องหวานเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าน้ำตาลไม่ดีมันจะเปรี้ยวอะค่ะ
อ๋อ
พี่ตีได้รับรางวัลเด็ดๆมาอย่างนี้ต้องขอชิมหน่อยไหม
ไม่ไหวแล้วครับมันน้ำลายไหล
อดใจไม่ไหวครับผม
ขอชิมทุกๆคนเลยดีกว่าครับ
อ้าวตักเลยค่ะตักเลย
ตักเลยครับผม
ค่ะ
คือยืนอยู่นี่ได้กลิ่นกะทิ
ตักเลยระวังหกนะป้าตักเลยระวังหก
ของเราจะทำวันต่อวัน
ด้วยครับ
คนที่ตักชื่ออะไรครับ
ชื่อนนทบุรีนนทบุรี
อ๋อน้องของแม่ปทุมนี่นนทบุรีอ๋อ
พี่อาลีค่ะ
ลำลูกกา
ครับผมโอ้โหสีน่ากิน
ให้น้องแก้มบุ๋มก่อนเลย
น้องแก้มบุ๋ม
ค่ะ
ดารารับเชิญของเราวันนี้นะครับ
ช้อนค่ะ
Lady First
ข้างหน้าค่ะช้อนข้างหน้าค่ะ
เข้าบ้าน
ร้านนี้ไม่มีช้อนเลย
ช้อนข้างหน้าค่ะ
ไม่
ใช่
โอ้ยใหญ่ไปค่ะ
ช้อนทางนู้นเลยค่ะ
เดี๋ยวผมหยิบให้ครับ
สุดยอดเลยนะ
เมนูอย่างอื่นเนี่ยก็มีใครๆที่ชอบนะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
น้ำกะทินะทุเรียนครับผม
นี่ยังมีขนมอื่นด้วยใช่ไหมเนี่ย
ของผมมากินไข่เต่าน้อยๆครับแต่ขอช้อนเยอะๆฮะ
โอ้โห
ที่ร้านนี้ทำกี่อย่างคะขนม
ก็วันหนึ่งก็จะประมาณ5-6 อย่าง
อ๋อ6 อย่าง
ได้ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นทุกอย่างด้วยสูตรจากคุณแม่
นี่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากทานเนี่ยต้องรีบมาซื้อนะครับเนี่ยเพราะว่าหมดแน่ๆ
จริงๆของที่ทำมาเนี่ยคุณแม่ทำอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่าไม่ได้มาขายคุณแม่จะเป็นคนทำคนปรุง
ที่บ้านครับ
ใช่ค่ะ
แต่เอ๊ะเราจะยืนกินอยู่ตรงนี้เหรอครับเนี่ย
อย่างที่เราบอกว่าเรายืนกันอย่างนี้มันจะเมื่อยนะฮะ
ใช่ครับผม
ไม่มีมารยาทในการกิน
ครับ
ว่าเราไปนั่งกินกันดีกว่านะ
ดีกว่าครับผม
ดีกว่า
โอ้ขอบพระคุณครับผม
หนูขอเบิ้ลค่ะ อร่อยมากค่ะหนูเบิ้ลเองค่ะเอาสองถ้วยเลยค่ะ
อร่อยลืมขอบคุณเขาเลยเมื่อกี้อร่อยจริงๆเลย
ขอบคุณเขาแล้วเขาบอกไม่เป็นไร
นี่จะกินกันจนหมดรายการเลยใช่ไหมไม่ถ่ายต่อกันเหรอคะ
ไม่ครับช่วงเขาเวลาเขากินเขาห้ามคุยครับห้ามพูดโบราณเขาบอกเวลามีอะไรอยู่ในปากห้ามพูดมันจะดู
งั้นหนูกลับบ้านลาแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ต้องถามก่อนนะฮะ ผลงานอัปเดตตอนนี้ของแก้มบุ๋มนี่มีอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้เหรอคะมีเป็นพิธีกรรายการศึกสองบ้านค่ะ
ศึกสองบ้าน
ใช่ค่ะ
รายการนี้สนุกสนานครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นละครค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
เร็วๆนี้พบกับละครแก้มบุ๋มเล่นเองเลยนะครับ
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเรื่องราวในตลาดเนี่ยพี่ตีแล้วพวกเราเนี่ยทั้งนายแล้วก็ป้างเนี่ยเคยมีมันมาแล้วนะครับไปตลาดแล้วเกิดเรื่องเปิ่นๆขึ้นเรื่องราวที่มันฮาฮาเรื่องราวที่มัน
เรียกว่าหน้าแตกหรืออับอาย
เคยไหมฮะเคยไหม
หนูไม่ค่อยนะคะ
ลองนึก
ไม่ค่อยก็มาแรงเลย
จะมีแค่อุ้ยแหม จะมีก็เต็มที่ก็ไปซื้อปลาจะซื้อปลาไปปล่อยเสร็จแล้วพอถือถุงปลาปลาดิ้นก็แบบกรี๊ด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 อยู่ตรงนั้นแม่ค้าก็แบบ หนูถ้าจะซื้อไปปล่อยแล้วยังจะกลัวขนาดนี้ก็จะมีแค่นี้ก็จะไม่ค่อยมีเรื่องเปิด
เอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งมาพบกับช่วงหน้าครับช่วง
คนตลาดแตก ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
เอาละครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงของคนตลาดแตก ซึ่งในตอนนี้นะครับเราได้แบ่งทีมเป็น2ทีมด้วยกันทีมแรกนั่นก็คือทีมของพี่ตีและน้องข้าวฟ่างครับผม
นี่
ส่วนทีมที่2ก็คือน้องแก้มบุ๋มกับน้องนายของเรานะครับ ซึ่งทั้ง2ทีมนะครับจะต้องทำการเลือกป้ายนะครับ มีให้เลือกนะครับ2แผ่นป้ายด้วยกันซึ่งหลังแผ่นป้ายนี้จะมีคำใบ้นะครับบอกถึงผู้ที่จะมาผ่านภารกิจนะครับอีกหนึ่งท่านด้วยกันว่าเขาจะเป็นใครเอาละครับ ให้ทั้งสองทีมเลือกเลยครับ
พี่ตีครับ
ครับผม
ในฐานะที่พี่ตีโตกับผมผมเด็กกว่าผมให้เกียรติ ผมเลือกก่อน
ดีมาก
ให้เกียรติตรงไหนเนี่ยนาย
ผมเด็กก็ขอเลือกก่อนนะพี่งั้นผมเลือก เบอร์2ครับ
เบอร์2นะ
ครับผม
เบอร์2แน่นะ
เบอร์2แน่ครับ
ไม่เอาเบอร์อื่นนะ
มันมีอยู่2เบอร์จะ
มีเบอร์2นะครับเบอร์2บอกไว้ว่า มีคำใบ้ผู้ชายที่มีมุกเยอะที่สุดในตลาดแห่งนี้
โอ้โห
อีกนิดนึงฮะคำใบ้อีกนิดนึง
ค่ะ
เขามีผมยาวครับ
โอ้ผู้ชายผมยาว
นึกดูให้ดีครับนึกดูให้ดี
ชายผมยาวมีมุกเยอะ น่ามาเล่นตลก
ส่วนทีมด้านนี้นะครับ แม่ค้าขายสายไหมในตลาด ทุกคนต่างรู้จักนะครับคำใบ้ก็คือ ป้าอ้วนครับ
ป้าอ้วน
เอาแล้ว
โอ้ยากมากเลยขายโรตีสายไหมคำใบ้ป้า
มีตั้งไม่รู้กี่ร้านอ่ะ
แล้วทั้งตลาดนี่อ้วนทุกแผงเลย
เฮ้ยแต่ของผมผมรู้แล้วของผมใครผมรู้แล้ว
ฮะ
ตีดอกสะเดา เขาให้ผมยาว
เดี๋ยวนี้เหลือยัง
เมื่อก่อนผมยาว
เอาเหรอ
มุกมีแต่ตอนนี้เหลือไม่กี่เม็ดแล้ว
ไปไหนเขากินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้กินหมดแล้ว
เอางี้ว่าอย่าช้าดีกว่าผมจะต้องไปทำภารกิจของผมกับน้องข้าวฟ่าง ไปตามหา
สายไหมป้าอ้วน
ป้าอ้วน
และทีมนี้นะครับ มุกเยอะที่สุด และผมยาวเอาละครับไปดูนะครับว่าเขาทั้งสองทีมจะตามหาผู้ที่จะปฏิบัติภารกิจ พบหรือไม่ไปกันเลยครับ
ไปก่อนไปทางนี้ไปนี้
เนี่ย
ไปดู
พี่ตีทางนี้ดิคะ
เอาละน้องข้าวฟ่างของเรานี่ไม่ยากเลยนะโจทย์ของเราง่าย
ใช่แล้วค่ะ
ของพวกนู้นน่ะยากกว่า
ถูกต้อง
ของเราง่ายๆ แค่ตามหาร้านโรตีสายไหมป้าอ้วนแค่นั้นเอง
โอ้โห ง่ายมากค่ะพี่ตี
ถูกต้อง
และคุณผู้ชมคะหนูก็ได้พบแล้วค่ะกับโรตีสายไหมป้าอ้วนค่ะ
จะบ้าเหรอนี่สายไหมไหนแล้วอันนี้หมูฝอย
อ้าวหมูฝอยแล้วพี่
เออปล่อยให้เขาอยู่รวมกันนี่หลายๆตัวเนี่ยเขาจะได้ฝอยกันอยู่แถวนี้เนี่ย
เข้าใจผิดตั้งแต่เด็กนะเนี่ยนึกว่าโรตีสายไหม
ไม่ใช่นี่หมูฝอยเป็นไงครับพี่ขายดีไหมครับ
ไม่ได้ขายดีอะขายหมู
โอ้โหรู้แล้วว่าขายหมูถ้าทางจะอร่อยเดี๋ยวขากลับแวะซื้อนะครับ
ซื้อได้ค่ะ เราจะตามหาเจอไหมเนี่ยโรตีสายไหมป้าอ้วนเนี่ย
เดี๋ยวต้องเจออยู่แล้วต้องเจอต้องเจอ
ที่นี่มันกว้างใหญ่มาก 2,000 กว่าล้านพี่ตี
2,000 กว่าล้านไม่เป็นหาเลย เราเดินตามหาได้อยู่แล้ว
โอ้
ครับผม นี่ขนมเสียงดัง
ทำไมคะ
ขนมปัง
พี่รู้จักป่ะโรตีสายไหมป้าอ้วน
รู้ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
เดินไปข้างในอีกนิดเดียวจ้ะ
เดินไป
ข้างหน้าอีกนิดเดียว
โอเคครับ39ลงนู่นเลยฮะสนามหลวงโอ้โหไปทำไม
ไม่ตลกนะเนี่ย
เออเอาตรงนี้ดีกว่าเดินอีกนิดเดียว
โอ้ย
ครับคุณป้าครับ นี่เดินมานิดยังไม่เห็นเลยฮะอยู่ไหนครับ
นิดแล้วนะเนี่ยค่ะป้า
โอ้โหป้าบอกป้ากับตาไม่ค่อยดีอยู่กรุงเทพมองไม่เห็นเชียงใหม่
โอ้โห
เรารีบไปดีกว่าเพราะทางนี้มุกเขาแรงมาก สวัสดีครับ
อุ๊ยเจอแล้ว
ป้าอ้วนใช่ไหมครับ
ใช่ปะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อะไรฮะอ้าวหวัดดีผิดคนป้าติ๋ม
ป้าติ๋ม
อ้าวผมหวัดดีไปแล้วเอาไหว้ผมคืนด้วยครับขอบคุณครับ เอาไหว้คืนไหนป้าอ้วนอ่ะ
ป้าอ้วน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นถุงโรตีแล้วเห็นถุงโรตีแล้ว
มันใช่ที่ไหนล่ะพี่ตี
นี่ไง ป้าอ้วนป้าอ้วน โรตีสายไหม นี่และนี่ก็ใช่ด้วยนี่เห็นไหม
แต่อันนี้มันไม่ใช่นะพี่ตี
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นเชือกฟางเขาทำเป็นโมเดลเรียกว่าเป็นโมเดลให้รู้ว่าเป็นโรตีสายไหม
อ๋อไม่ได้ขายเชือกฟางใช่ไหม
ไม่ใช่
เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าอ้วน
นี่ร้านป้าอ้วนป่ะคะ
ใช่ร้านป้าอ้วนไหมครับ สวัสดีครับป้าอ้วนครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าอ้วนใช่ไหมครับ
อ้าว
อ้าวแล้วนี่ร้านป้าอ้วนป่ะ
แล้วนี่
แล้วนี่ป้าอ้วนไหมครับ
อ้าวพี่ตีเขากวนเราป่ะเนี่ย
ไม่แน่หรอกอาจจะแกล้งเราเห็นว่าเราเป็นตลกเลยเล่นมุกกับเรา เพราะส่วนมากบางทีคนอ้วนเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ้วนหรอก
ใช่ไหม
ใช่ปะจริงๆบางทีคนตัวเตี้ยเนี่ยตั้งชื่อตัวเองว่าโย่ง
อ๋อ
มีสวัสดีครับป้าอ้วน
สวัสดีค่ะป้าอ้วน
ป้าอ้วนป่ะครับ
ป้าอ้วน
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ป้าอ้วนอยู่นี่
พี่ดา
ป้าอ้วนอยู่นี่
โอ้โห
ป้าอ้วนอยู่ไหนครับ
อยู่นี่
เอาป้าอ้วนร้านอยู่นี่แล้วไปนั่งอยู่นู่นแหละครับ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยอย่างนี้เราไปหาป้าอ้วนหน่อยดีกว่า
พี่จะไปทำไมเราเดินไปมันลำบากให้ป้าแกยกกระทะมาตรงนี้มาหาเรา
ป้าผมเดินไปจะลำบากป้ายกกระทะกับเตามานี่ดีกว่า
แป้งมันอยู่นี่
แป้งอยู่นั่น
แป้งอยู่นี่ต้อง
ก็ยกแต่แป้งมา
ไม่ได้เราต้องไปถึงนู้นดีกว่าเพราะว่าป้าเขาจะลำบาก
มาตรงนี้มาตรงนี้
สวัสดีครับป้าอ้วนครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าอ้วนตัวจริงใช่ไหมคะเนี่ย
ตัวเป็น
ป้าอ้วนเลยนะครับ ตอนนี้ขอโทษครับขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
30 ปีแล้วมั้ง
30 ปีแล้ว แล้ววันๆป้าอ้วนก็นั่งอยู่ที่หน้าเตาหน้ากระทะนี่แหละครับ
ค่ะ
เรียกว่าทำแป้งอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ถ้ามาที่ตลาดยิ่งเจริญ หลายคนต้องเคยได้ยินเสียงของแม่ค้าอารมณ์ดี <laughs> ป้าอ้วนเริ่มจากการเป็นลูกจ้างในร้านขายของชำแล้วก็ลาออกมาช่วยพี่สาวขายสายไหม และแยกมาเปิดกิจการเองรวมกว่า 30 ปี เริ่มจากเข็นรถขายบริเวณสะพานควาย แล้วก็ย้ายมาขายที่ตลาดยิ่งเจริญ จนถึงปัจจุบันพัมพามจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากป้าอ้วนจรัสศรีแก้วผลึกแม่ค้าขายสายไหมแห่งตลาดยิ่งเจริญ
โอ้ยผมทำเป็น
จริงเหรอๆลองมา
จริง
แล้วใครจะกินของพี่เนี่ยมือก็ไม่ล้าง
ไม่ต้องนี่ครับ
แล้วก็ไม่หลบลองดู
ขึ้นมาอย่างนี้นี่ขึ้นมาอย่างนี้นี่ให้แบบ
ทำเป็นจริงๆด้วย
ทำเป็น
โอ้ยต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
ต้องใส่เยอะๆหน่อยนะ
พี่ตีสู้สู้พี่ตีสู้สู้พี่ตีสู้สู้
ท้ายเป็นหยุมๆอย่างนี้เนี่ย
หยุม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 ปาบเข้าไป
เราต้อง
เดี๋ยวหลงเอามือลงจะดันฉี่
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวป้าช่วย
ผมแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ
ไหนพี่บอกพี่เคยทำไง
ป้าครับ
ครับ
ตอนนี้ป้าว่างไหมครับ ป้าว่างไหมครับ
ป้า
กำลังทำแป้งอยู่
ทำแป้งอยู่ไม่คือผมกับน้องข้าวฟ่างเนี่ยจะมาชวนป้าเนี่ยนะไปแข่งเกมในรายการ
ใช่แล้วค่ะ
ตลกตลาดแตก
ยังทำแป้งไม่เสร็จเลย
ทำแป้งไม่เสร็จไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้คนอื่นก็ทำครับเดี๋ยวคนอื่นก็ทำสนใจไหมครับ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราทีมเราเนี่ยได้ผู้เข้าแข่งขันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีครับว่าทีมนู้นผู้เข้าแข่งขันเขาเป็นใครและจะน่ากลัวขนาดไหนไป
สู้
ไประวังถี
แต่ดูแล้ว
ไปทางโน้น
ป้าแกออกรูนี้ไม่ได้ รูเล็ก
ยังไงนะครับ นี่เขาบอกมาว่ายังไงนะ
ผู้ชายผมยาว
มุกเยอะ
ใช่
โอ้โหแล้วจะไปหาตรงไหนเจอเนี่ย นี่เดินจนขาปัดขาเป๋ไม่เจอแล้ว
ไหนขาเป๋ไง
นี่ขาเป๋เดินนี้
อ๋อเหรอเหรอ
จะให้ทำทำไมมาหาคนก่อนโอ้ยคุณแก้มบุ๋มนี่เฮ้ยเจอแล้วคนนี้แน่ๆเลย
ไปถามเลย
ชัวร์เลยชัวร์
พี่คะ
สวัสดีครับ พี่มุกเยอะเปล่าขอหนึ่งมุกพี่ขอหนึ่งมุกขอหนึ่งมุก
เล่นไม่เป็น
เฮ้ยผมยาวนี่ผมอ้าว
ดูยังไงผมยาวพี่เขาผูกผมไว้
ดูไกลๆนึกว่าย้อมผมแดงกันเนี่ยไม่ใช่อ๋อพี่ผมสั้นขอโทษทีครับขอโทษที
ขอโทษค่ะ
ไม่ใช่อ่ะแล้วใครอ่ะ ผู้ชายมุกเยอะผมยาว หรือเขาจะจำเฮ้ยพี่คนนี้เปล่า พี่ครับสวัสดีครับ คนนี้
ผมเขาจะแค่ยาวแค่นี้ไม่ต้องเยอะก็ได้เนอะ
เออใช่ใช่ไปไม่ได้
พี่มุกเยอะไหมคะ
ไม่เยอะครับ ขอทั้งสองมุกพี่ขอสองมุกได้ไหม
พี่มีอะไรเล่นตลกไม่เป็น
เล่นตลกไม่เป็นน่ะ
แล้ว โอ้ยงั้นขอโทรศัพท์เครื่องนึงพี่ ขอฟรีเลยนะไม่ได้ขอซื้อ ไปดูตรงนู้นก่อนโอ้ยจะได้ไหมเนี่ยจะไปถามใครดี
นี่
เฮ้ยนี่ไง
นี่
นี่เหรอ
พี่เขาไปเขาหนีแล้ว
คนไหนคนไหน
เขาไปแล้ว
เดินหนี
เขาไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
นั่งพักก่อนเลยโอ้ย
โอ้ยข้างบนนี้
โอ้เหนื่อยเหนื่อยต้องเล่นมุกอะไรวะ โอ้โหนี่หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
คือหาแค่ผู้ชายผมยาวยังหายากเลยตอนเนี้ย
สำคัญว่าเขาไปอยู่ไหนมุกเยอะอีกต่างหากถ้าผมเจอตัวต้องถามเลยว่า
หรือเขาจะเป็นคนขายมุกห้อยคออย่างเงี้ย
มุกห้อยคอ เขาเรียกปลาคำหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
โอ้ย โอ้ยผมจะได้ในร้านน้ำผมว่าสั่งน้ำกินสักแก้วเดียวไหม
ดีจัดเลย
คุณปู่ครับ
อ้าว
ผมเอาคาปูชิโน่ลาเต้ของคาโม่เราเซอร์โฟครับผม
นี่คือแก้วเดียว
แก้วเดียวครับ
ผสมกันค่ะ
ได้เลยครับ
ส่วนของหนูเอา
ชานมไข่มุกพิเศษครับ ครับผม
ไข่มุก
ไข่มุก
พี่คะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ ไหนลองแบบ เอียงเอียงนิดนึงได้ไหมคะ
พี่ลองหมุนเลยครับ
พลิกนิดนึง
พี่ลองไปเป็นไก่ย่างผมเลย
ใช่
พี่ เฮ้ยผมยาว มุกเยอะ เฮ้ยชัวร์แล้วโอ้ยเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วพี่
พี่คะ
มาเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ต้องพี่แน่ๆเลย มีคนบอกมาว่าให้ผมหาผู้ชายผมยาว ที่สำคัญมุกเยอะ นี่ไง
ที่นี่เลย
เยอะของแท้ด้วยโอ้โห
มุกหลากหลายสายพันธุ์เลย
ใช่เลยโอ้โหที่บอกเราว่าเป็นไข่มุกเราก็นึกว่ามุกตลก
ทำไมทำกับเราแบบนี้เนี่ย
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อชาตรีครับ
พี่ชาตรีศรีชนนักร้องเนี่ยฮะ
สอนบริสุทธิ์ครับ
อ๋อไม่ใช่ พี่ชาตรีใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้นี่พี่ขายอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ
ก็2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วโอ้ยเป็นไงครับการค้าขายดีไหมครับตรงนี้
ดีมากเลยครับ
พ่อค้าหนุ่มมาดเซอร์ผมยาวอดีตนักดนตรีตามผับยามค่ำคืนเริ่มต้นกิจการด้วยการขายกาแฟอยู่ที่ราม2เป็นเวลา5 ปีจากนั้นย้ายมาเปิดร้านณตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้ขายอุปกรณ์กาแฟหลังจากนั้น1 ปีเพิ่มกิจการชาไข่มุกในชื่อกิจการว่า F&B Training ปิดอบรมการทำชาไข่มุก ขายแฟรนไชส์ชาที และจะเป็นใครไปไม่ได้พามพามพามนอกจากพี่ชาตรีสอนบริสุทธิ์ผู้นี้นี่เอง โอ้โหย
พี่ชาตรีครับอยากจะรบกวนพี่สักหน่อย
ครับผม
พี่พอจะมีเวลาว่างสักผมสัก 7-8 เดือนไหมฮะ
เอาไปทำอะไร
สักปีเลยไหมฮะ
มันเยอะไป
เยอะไปไหมคะ
เอาสัก10-15 นาที
ได้ครับ
ผมจะให้พี่ไปร่วมแข่งขันเกมกับเราสักหน่อย
ได้ครับ
พร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
มีรางวัลด้วย
อ้าวโหมีรางวัลด้วย แต่เรายังไม่บอกว่ารางวัลเราคืออะไร
ใช่
พี่ไปกับผมได้นะ
ได้ครับผม
อย่างนั้นไปกันเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมยังไม่มานะครับ ปรากฏให้เห็นนะครับ มาแล้วครับผม เป็นทีมแรกเลยนะครับ ทีมพี่ตีกับน้องกาแฟแล้วก็พบป้าอ้วนด้วย สวัสดีครับป้าครับ
เป็นไงคะอ้วนสมชื่อไหมคะ
อ๋อไม่อ้วนมากครับกำลังดีฮะเขาเรียกจำมั่มอะไรอย่างงี้แล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อยากกินไหม
อยากครับผม
เดี๋ยวจะห่อให้กิน
โอ้โหเดี๋ยว
เอาแป้งอันนี้
หนูว่าอันนั้นจะไม่พอกินค่ะหนูเอานี้มาฝาก
นี่คุณป้านี่ขายมานานยังฮะ
นี่สำหรับพี่ต๊อกเลยนะทำท่าเหลือง
โอ้โหแป้งโรตีนี้สะบัดเป็นผ้ากี่ลิ้นเลย
ขายมา 20 กว่าปี
ผืนละ50,000เลยนะผืนละ50,000
ป้าอ้วนห่อเลยครับ
เคล็ดลับของสายไหมของป้าอ้วนนี่อยู่ที่อะไรครับผม
ที่แป้งค่ะ
อยู่ที่แป้ง
แป้งต้องนุ่มอร่อยบางใช่ไหมครับ
เดี๋ยวป้าช่วยแบมือนิดนึงแค่นี้ไม่พอค่ะต้องทั้งถุง
สีนี่ใช้สีอะไรครับ
สีผสมอาหารค่ะ
โอ้โหนี่ยาดีกว่าฮะ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้จริงๆค่ะพี่ต๊อกเมื่อกี้เรากินกันมาแล้วค่ะ
แบบนี้มันสายไหมช้างแล้วมั้งฮะ
นี่สำหรับพี่ต๊อกคนที่แข็งแรงต้องกินอันนี้
โอ้โหขอบพระคุณมากครับผม
นี่พวกผมมาแล้วนี่พี่ต๊อกแล้วไหนทีมคุณนาย
ช้ามาก
หรือว่าเขาหาไม่ได้
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
มาแล้ว
เอามาพอดี
นี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โหหนุ่มผมยาวนะครับมุกเยอะที่สุดในตลาดสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อชาตรีครับ
คุณพี่ชาตรีนะครับ
ไหนขอโทษครับพี่ชาตรีไหนบอกมุกเยอะพี่ไหนเอาสักมุกดิครับ
มีหลายมุกครับ
มีหลายมุกครับ
มุกที่ว่าคือนี่ครับ
อ๋อ
ไข่มุก
จะบอกว่าของหนูยากมากค่ะ ผู้ชายมุกเยอะผมยาว เดินหาแทบตายค่ะ ผู้ชายผมยาวไม่มีเลย
แล้วพอหิวน้ำปุ๊บ
เจอเลย
เจอเลยไปซื้อชาไข่มุกแล้วเจอเลย
ถ้าไม่ได้เหนื่อยนะแย่
จริงค่ะ
จะว่าไปแล้วมุกเยอะจริงนะ
มุกเยอะ
ไปกินร้านอื่นละมุกไม่เท่านี้ ไม่กี่เม็ดแต่นี่มุกเยอะจริงๆครับ
เยอะไหมฮะ นี่แหละ
และทั้งสองทีมนะครับก็สามารถที่หาสมาชิกที่จะมาร่วมปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ จะมาดูว่าในวันต่อไปพวกเขาจะเป็นแชมป์ของตลกตลาดแตกได้หรือไม่นะครับ ติดตามชมในวันต่อไปนะครับ ทุกจันทร์อังคารพุธเวลา 17:20 น.ถึง 17:55 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ เรากลับมาพบกับรายการตลกตลาดแตกเฮ้ สวัสดีครับ
อะไร
ว้าว
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
พี่ตีจับก่อนเลย
จับก่อนเลยไหม
จับก่อนเลยจับก่อนเลย
โอ้โหไม่ต้องอ้อมกันเลย
จะอ้อมทำไมอะพี่
ขอเล่นทีหลังก่อนครับ
เล่นที่หลังก่อนค่ะ
แต่ประวัติเก็บมะละกอ
ไม่กลับพี่
อะไรยังไม่สู้เลยอ่ะ
อยู่ยังแข่งอยู่
ตอบนิดนึงครับ
อะไรคะ
ได้มา
เดี๋ยวเพิ่งมาได้มา
ชนะไปเลย
เดี๋ยวเส้นมันจะใหญ่ไปไหมครับ
อันนี้คือ
ใหญ่ไปไหม
คืออะไรอะ
อ๋อ